คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราทำงานหนักขึ้นทุกปีแต่กลับซื้อของได้น้อยลง ทำไมเงินที่เราหามาแทบทั้งชีวิตถึงเสี่ยงต่อการเสื่อมค่าตลอดเวลา และที่สำคัญ เรามีทางเลือกอื่นหรือไม่ ในอดีตทองคำเคยเป็นเงินที่มั่นคงรักษามูลค่าได้แต่ถูกแทนที่ด้วยเงินกระดาษที่พิมพ์ได้ไม่จำกัดทำให้มูลค่าของมันลดลงเรื่อยๆแล้ว เราจะปกป้องความมั่งคั่งของเราได้อย่างไร Bitcoin อาจเป็นคำตอบที่โลกการเงินต้องการ มันคือเงินดิจิทัลที่มีจำนวนจำกัดไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่มได้ และมันกำลังเปลี่ยนแปลงแนวคิดเรื่องเงินไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากรู้ว่า Bitcoin จะช่วยให้คุณเข้าถึงเสรีภาพทางการเงินได้อย่างไรห้ามพลาดคลิปนี้ เงินทองคำ มนุษย์และเสรีภาพทางการเงินในโลกของ Bitcoin ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเงิน เป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดวิถีชีวิตความก้าวหน้าของอารยธรรม และเสรีภาพของปัจเจกบุคคล แต่ในโลกปัจจุบันเงินกระดาษถูกควบคุม โดยรัฐถูกผลิตขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด และทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อเรื้อรังในขณะที่ Bitcoin กำลังกลายเป็นทางเลือกที่ท้าทายสถานะเดิมของระบบการเงินโลก เรามาเจาะลึกกันว่าทองคำเงิน และ Bitcoin มีบทบาทอย่างไรต่อชีวิตมนุษย์ และเสรีภาพทางการเงินของเรา เงินคือเครื่องมือของมนุษย์ในการแลกเปลี่ยนและเก็บมูลค่า มนุษย์พัฒนาเครื่องมือที่เรียกว่าแชเงิน เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ และบริการได้อย่าง มีประสิทธิภาพแทนที่จะต้องแลกเปลี่ยนสินค้ากันโดยตรง Barter System ซึ่งมีข้อจำกัดมากเงินที่ดีต้องมีคุณสมบัติสำคัญ เช่นพกพาสะดวก คงทนหายากและแบ่งแยกได้ง่ายในอดีตทองคำถูกเลืออกเป็นเงิน เพราะมีคุณสมบัติดังกล่าวจนกระทั่งรัฐบาลทั่วโลกเปลี่ยนไปใช้ระบบเงินกระดาษที่ไม่ได้อิงกับทองคำทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อ และการลดค่าของเงินอย่างต่อเนื่อง ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ใช้เป็นเงินมานับพันปี ทองคำเคยเป็นรากฐานของระบบการเงินทั่วโลก เพราะความหายากและคุณค่าที่คงทนประเทศต่างๆ ใช้มาตรฐานทองคำหรือ Gold Standard ซึ่งหมายความว่าเงินกระดาษที่ใช้กันสามารถแลกเป็นทองคำได้จริง แต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 รัฐบาลเริ่มยกเลิกมาตรฐานทองคำและพิมพ์เงินออกมา โดยไม่มีทองคำหนุนหลังส่งผลให้ค่าของเงินลดลงเรื่อยๆ คนที่ออมเงินด้วยสกุลเงินของรัฐ จึงเสียเปรียบเพราะอำนาจซื้อของเงินลดลงทุกปี เงินเฟ้อ คือกลไกที่กัดกินมูลค่าของเงิน เงินเฟ้อคือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณเงินที่ถูกพิมพ์ออกมาเพิ่มขึ้น โดยไม่มีขีดจำกัดธนาคารกลางสามารถสร้างเงินใหม่ได้ตามต้องการ ซึ่งส่งผลให้ประชาชนต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรักษาคุณภาพชีวิตให้เท่าเดิม ระบบนี้ส่งผลให้ความมั่งคั่งถูกถ่ายโอนจากประชาชนไปสู่รัฐบาล และกลุ่มคนที่อยู่ใกล้แหล่งพิมพ์เงินมากที่สุด เรียกว่า Cantillon Effect นอกจากนี้เงินเฟ้อยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนต้องเสี่ยงนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่อาจไม่มีคุณค่าในระยะยาวเพียงเพื่อป้องกันมูลค่าของเงินออมไม่ให้ลดลง เงินฝืดคือความเข้าใจผิดที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐ เงินฝืดคือภาวะที่มูลค่าของเงินสูงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเนื่องจากปริมาณเงินในระบบไม่เพิ่มขึ้นเร็วจนเกินไปทำให้ราคาสินค้า และบริการลดลงนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักมักชี้ว่าเงินฝืดเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจ เพราะคนจะไม่ยอมใช้จ่าย และเศรษฐกิจจะหยุดชะงัก แต่ในความเป็นจริงเงินฝืดช่วยให้ประชาชนสามารถออมเงินได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าเงินของพวกเขาจะเสื่อมค่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ อุตสาหกรรมเทคโนโลยี เช่นคอมพิวเตอร์ และสมาร์ทโฟนที่ราคาลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่คุณภาพ และประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นหากระบบเงินทั่วโลกเป็นเช่นนี้คนทั่วไปจะสามารถออมเงิน และใช้จ่ายในอนาคตได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าเงินจะเสื่อมค่าลง Bitcoin คือเสรีภาพทางการเงินที่แท้จริง Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีจำนวนจำกัดเพียง 21 ล้านเหรียญทำให้เป็นเงินฝืด โดยธรรมชาติไม่มีใครสามารถพิมพ์ Bitcoin เพิ่มขึ้นได้เหมือนเงินกระดาษ ซึ่งหมายความว่า Bitcoin เป็นทางเลือกใหม่ ที่ช่วยให้ผู้คนสามารถรักษามูลค่าของเงินออมได้ในระยะยาว Bitcoin เปลี่ยนแปลงระบบการเงินได้อย่างไร 1. จำกัดการพิมพ์เงิน Bitcoin ไม่มีธนาคารกลาง ไม่มีรัฐบาล หรือองค์กรใดสามารถควบคุมปริมาณได้ 2. ตัดตัวกลางออก Bitcoin ทำให้การโอนเงินข้ามประเทศง่าย และรวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งพาธนาคาร 3. เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงระบบการเงิน ทุกคนสามารถถือ Bitcoin ได้ โดยไม่ต้องมีบัญชีธนาคาร ซึ่งช่วยให้ประชากรที่ไม่มีบัญชีธนาคารหรือ unbanked สามารถเข้าร่วมระบบเศรษฐกิจโลกได้ 4. เป็นเงินที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ ทุกธุรกรรมของ Bitcoin ถูกบันทึกลงในบล็อกเชน ซึ่งเป็นระบบบัญชีสาธารณะ ที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เสรีภาพทางการเงินอยู่ในมือคุณ รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลกต้องการให้เรายอมรับว่าระบบเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่ดีในขณะที่เงินฝืดเป็นอันตราย แต่ในความเป็นจริงเงินฝืดช่วยให้มนุษย์สามารถออมเงินได้ และสามารถรักษาความมั่งคั่งให้ลูกหลานได้ Bitcoin เป็นเงินรูปแบบใหม่ ที่ให้เสรีภาพทางการเงินกลับคืนสู่มือของประชาชนด้วยโครงสร้างที่ไร้ศูนย์กลางและจำนวนจำกัดที่ 21 ล้านเหรียญทำให้มันเป็นทางเลือกที่เหนือกว่าเงินกระดาษที่รัฐสามารถพิมพ์ได้อย่างไม่จำกัด ผู้ที่ถือครอง Bitcoin สามารถปกป้องมูลค่าของทรัพย์สินในระยะยาว โดยไม่ต้องพึ่งพาธนาคารหรือรัฐบาล นี่คือแนวคิดที่สอดคล้องกับ STACK Z ซึ่งเชื่อว่า Bitcoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ทางการเงิน แต่เป็นเครื่องมือปลดปล่อยประชาชน จากระบบเศรษฐกิจที่ถูกควบคุม และลดทอนเสรีภาพทางการเงินมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้คนสามารถปกป้องมูลค่าของแรงงาน และเงินออมของพวกเขาได้ โดยไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลหรือธนาคารกลาง หากคุณต้องการเป็นเจ้าของชีวิตทางการเงินของตัวเอง Bitcoin อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา กดติดตาม STACK Z แล้ว เจอกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.